สวัสดีครับผมจุ๊จุ๊ ออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ เหมือนเช่นเดิมนะครับ เห็น ข้างหลังผมก็รู้แล้วว่าตอนนี้ผมจะ ทำอะไร จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้รีวิววิธีการทำปลาฉลามมาแล้วนะครับ วันนี้ ผมจะเอาหูฉลามนะครับ
แค่ส่วนหนึ่ง
อ่า นี่นะครับที่เรียกว่าหูฉลาม ครับ นี่ก็คือตรงครีบของมันนั่นเองนะครับ หูฉลามประกอบไปด้วย ครีบ ลำตัวนะครับซ้ายขวา นะครับและก็ กระโดงหลัง กระโดงหลังนะครับ แล้วก็ส่วนหาง แหม ผมแปลกใจอย่างหนึ่งว่าทำไมถึงเรียกหูฉลามทั้งๆที่มันไม่ใช่หู
ไม่ใช่ส่วนหู
มัน มันไม่ใช่ส่วนหู เออเนี่ยมันหางชัดๆนะทำไมคนเรียกหูฉลาม
อ่ะเข้าหูมาแล้วก็หูไป
เออ เออใครรู้
หาคำตอบมาแล้ว
ใครรู้นะช่วยเม้มหน่อยนะ เออ แล้วรู้ต้องรู้ให้จริงนะเออ
ให้รู้มากกว่าผมนะ
เออให้รู้ รู้ต้องให้จริงนะเออผมดูนะเนี่ยมันหางชัดๆเนี่ยเรียกหูฉลามอ่ะเขาเรียกหูเราก็หูตามเขาแหละ
อืม
เดี๋ยววันนี้มีเมนูนะครับก็คือผม อยากจะกิน ราดหน้าหูฉลามครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ไม่มีดีกว่ามันต้องใส่กระเทียมนะครับ ใส่กระเทียมลงไปก่อนคว้าให้มันหอมๆหน่อยนะครับ อืมโอเคเหลืองเหลืองได้ที่แล้วนะครับ เราก็เติมน้ำไป เติมน้ำไปนะครับ แล้วก็ เร่งไฟเต็มที่ จากนั้น ผมจะเอาหูฉลามลงไปต้ม ก่อนแยกต่างหากนะครับ ต้มเพื่อให้มันสุก แล้วก็ให้มันกรึบกรึบ ระหว่างนี้เราก็จะปรุงด้วย ใส่ด้วยน้ำปลา ครัวแล้วแต่จุๆนะครับ เอาอะไรกับผมได้ไม่แน่นอนนะครับ ใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับ อ๋อเปิดใหม่ๆเลยน้ำมันหอย จะใส่น้ำมันหอยลงไป อ่ะผมก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะครับ อ๋อ ใส่เต้าเจี้ยวไปนิดนึง ตามด้วยน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวขอใส่น้ำตาลก่อน ขอ ซอสปรุงรสอีกนะครับใส่ไป นี่ฟ้าบ ใส่ไปเลยนะครับไม่ต้องกลัว นี่ผมก็จะชิม ชิมรสชาติก่อน โอเค ดูโอ้โห ครับเดือดปุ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 ดเลย ดูนะครับ ผมให้ดูอืมอืมอืม นี่ครับเห็นไหม นี่ที่เป็นเส้นๆมันนี่เห็นไหมเหมือนหูฉลามเลย เฮ้เป็นไงพอมันพอมันสุกเริ่มจะนิ่มนะครับเราก็จะเห็นเส้นๆ ตรงเนี้ยที่เวลากินแล้วเห็นบอกโอ้โหเป็นเส้นๆเนี่ยอันนี้เลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยเราเคี่ยวต่อเคี่ยวต่อ นี่ก็โอ้โหดูนะครับ โอ้โหเข้มข้นมากดู โอเค นี่ผมก็ได้แล้วนะครับ รับสุกเรียบร้อยแล้วผมจะตักขึ้นจานพักเอาไว้ รอ โอ้ย นะครับ เป็นฝอยๆเส้นๆเรียบร้อยนะครับ สี่ส่วน เอ๊ นะครับ ครับ ดูนะครับโอ้โหเปื่อยแบบ เพราะว่าผมเคี่ยวนานนะครับ โอ้เปื่อยน่าดูเลยนะครับ อ่ะ จากนั้นผมก็จะสลับกระทะหน่อย เพิ่ม น้ำที่เรา ต้ม หูฉลามไว้นะครับเทใส่ไปเลยฟ้าบ เร่งไฟนะครับ แล้วก็ เติมน้ำเพิ่มนะครับ เติมน้ำเพิ่มไปปึ๊บ น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ เพิ่มเติมด้วย
ของตัวของตัว
<laughs> สามตัวแล้วเจ๊ขอสามตัวนะ
พอแล้วสามตัว
พอแล้วพอแล้วขอบคุณครับเจ๊ นี่ครับ ขอขอกุ้งป่ามาสามตัวแล้ว
ไปไหนลูกหนู
ไม่หนูจะขอหมึกไปตัวกิม
หา
หนูขอหมึกไปตัวเลยตัวเล็ก ตัวเดียวพอตัวเดียวพอตัวเดียวนะตัวเดียวพอนะ
พอไหมเอาไปตัว
ไม่เอาไม่เอากิมตัวเดียวตัวเดียวไม่เอาตัวเดียวเดี๋ยวมันมีมีกุ้งแล้ว อยากได้แค่ตัวเดียว
เอาไปเลยเอาไปเลย
ฮะ
ไม่เป็นไร
ผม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 ขอรักตัว
แล้วเดี๋ยวนั่งมาให้
<laughs> ได้แล้วหนึ่งตัว หมึกนะครับเอาหมึกใส่ไป อ่าก็หมึกใส่ไปนะครับ หมึกใส่นะครับ ตามด้วย กุ้งสดนะครับ ตามด้วยกุ้งสดนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว นะครับ เพิ่มเติมด้วยน้ำปลาอีกนิดนะครับ นั้นก็ใส่ผักลงไปนะครับ เออเขาเรียกอะไร คะน้าคะน้าญี่ปุ่น บรอกโคลีแล้วก็คะน้าญี่ปุ่นนะครับ นั้นก็ผม จะใส่แป้งมันนะครับ ใส่แป้งมันเพื่อให้มันเหนียว ใส่แป้งมัน ผม ไม่ชอบกินเหนียวมากนะครับผมเลยใส่แป้งมันแค่นิดเดียวไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็เหนียวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ดูนะครับ ยอด สิ่งสุดท้ายที่จะใส่นะครับ เห็ดครับประเภทเห็ดเข็มทองเห็ดอะไรพวกนี้ครับ โรยไป นะครับ ทีหนึ่งโห ดูนะครับ เจ้า โอ้โห ขออภัยผู้ที่นอนดึกด้วยนะครับถ้าเปิดมาดูผมนี่ ดูนะครับ โอเค เห็ดต้องกินแบบ สุกๆแค่นี้พอนะครับปิดเตาแก๊สเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ ผมยังมีหูฉลามอยู่ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะ เอาอันนี้มาตักราดนะครับ โอ้ มันสุดยอดมากๆเลยนะครับดูครับ โอ้โหเป็นอะไรที่แบบ โอ้โชว์กุ้งหน่อยโชว์กุ้งหน่อย โอ้ โชว์กุ้งหน่อยนะครับ ดู ดู โชว์โชว์กุ้งหน่อยโชว์กุ้งโชว์หมึกหน่อย นะครับ โอ้ ผมเห็นแล้วผมยังอดใจไม่ไหวเลยนะครับ เพิ่มเติม เพิ่มเติมโดย โอ้โหเส้นมาม่านะครับนะเส้นไวๆผมอยากกินไวๆนะครับมาม่าไวๆก็เอา เส้นไวๆนะครับไวๆรุ่นเก่า ไวๆรุ่นเก่ามาลวกเส้น ใครจะกิน ใครจะกินแบบเอาน้ำราดหน้าไปราดเลยก็ได้ครับมันจะกรอบๆเลยนะ ไป ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พอ เพราะว่าเดี๋ยวเรา เอาน้ำ เอาน้ำใน เอาน้ำราดไปก็โอ้โห มันเป็นอะไรที่ฟินแล้วครับ เอา ราดหน้า นี่นะครับ ราดลงไป นี่เลยนะครับราดลงไป นี่ครับ เดี๋ยวตักให้ดูเดี๋ยวจะไม่เห็นกัน อืม นะครับราดลงไปเลย อ่ะ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเอาหูฉลามใส่กันเป็นไงครับ มื้อนี้
โอ้
ใส่นี่ต้องใส่หูฉลามด้วยใส่หูฉลามไปด้วยนี่นี่ เอ๊ใส่หูฉลามไปด้วย อืม
อาชา
เอ๊ เป็นไง มันจะนิ่มๆนะ แล้วก็อันนี้ของผมเองแล้วก็ เพิ่มเติมด้วยหางฉลาม
เดี๋ยวหันหน้ามองหน้าลูกดิ
อืมเป็นไงครับ สุดยอดไหมมื้อนี้ เป็นไงครับโอ้โห ราดหน้าหูฉลามนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงครับ โอ้โหราดหน้าเต็มจานมาก แล้วก็หูฉลามที่ผมป้นต้มจนเปื่อยแล้วนะครับ ก็เอาวางไว้ข้างบนนะครับ
ไม่เห็นเส้นเลย
โอ้โหสุดยอดมากเป็นไงครับเป็นไงครับ
ว้าว
ว้าววันนี้วาร์ปมากเลยนะครับ เดี๋ยว
กินอะไรก่อน
เรามาดูจะกินอะไรได้กันก่อนดี <laughs> ขอใส่พริกไทยหน่อยแล้วกันเพื่อความหอมใส่พริกไทยปะ
อืมไม่เอาค่ะไม่จะใส่ตรงไหนล่ะคะมันเต็ม
อ๋อ
แม่วันนี้เท่าไหร่คะ
เอ่อ มื้อนี้เท่าไหร่เหรอ รอบที่แล้วฉลามก็ตัวนั้นสามโลกว่า ผมไปขอปันเข้ามาในราคาต้นทุนนะครับสองร้อยกว่าบาท เนื้อก็ไม่ไม่ทำอะไรกิน <laughs> ไม่อยากกิน
ลองเมนูต่อไป
อยากกินหัว อยากกินหูอย่างเดียว
อือหือ
เดี๋ยวมื้อนี้ไม่แพงนะครับสำหรับผม เดี๋ยวขอชิมก่อน
เนื้อฉลามมันเข้ามันเข้าที่ต้มอ่ะ
เข้ามานี่ผักเผือกนี่ คะน้าญี่ปุ่นด้วยนะเนี่ยนิ่มเลย สุดยอดจริงครับ
ช่วยด้วย
นี่นี่นี่ หูฉลาม เดี๋ยวผมให้ดูเลย
กินน้ำกึบ
ต้ม ต้มมันแตกเลยเนี่ยเดี๋ยวล้นเดี๋ยวล้นเสียดายเสียดาย เฮ้เป็นไงเส้นๆเลยเห็นไหม เนื้อมันกรึบกรึบหนึบหนึบนะครับกรึบกรึบ สุดยอดครับ กินเยอะอ่ะ ใหญ่มากมือ
เนื้อละลายในปากกระดูกดังกึกกึก
ทำแบบสดๆเลยนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ จุ๊จุ๊ ออนทัวร์ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ